มาครับผู้ชมครับขอเอาเรื่องหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับเหยื่อที่ไปอยู่ที่กัมพูชาสักนิดหนึ่งล่าสุดพี่เบิร์ต ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะศูนย์ประสานช่วยเหลือคนไทยในต่างแดนเอาเคสแรกก่อนเลยเออเมื่อวานนี้เคสที่ยังไม่รู้ว่าเป็นหรือตายเนี่ยนะฮะก็คือทางด้านโตโต้ใช่ไหมครับสราวุธสัตตาโค
ใช่ค่ะ
ถามว่าสราวุธคือใครเอาขอภาพน้องสราวุธขึ้นมาสักนิดหนึ่งคือสราวุธถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็คือที่ทางพี่เขาหนีออกมาได้
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าตัวน้องเองเนี่ยถูกช็อตไฟฟ้า
ค่ะ
จับแก้ผ้าใช่ไหมเมย์
ใช่
แล้วก็เอาไปไว้ในห้องเย็น เออเจอไหมภาพโตโต้ โดยเบื้องต้นวันนี้คือพวกที่หนีนะฮะและทางเจ้าหน้าที่ก็จับกลุ่มตัดภาพไปที่พี่เบิร์ตครับ และเดี๋ยวไปเอาภาพเนโตโต้คือคนนี้ที่กำลังสงสัยว่าแกตายแล้วหรือยังเนี่ยนะฮะปรากฏพี่เบิร์ตแจ้งให้ทราบว่ายังไม่ตายแต่ไม่มีใครพบศพเมย์
ค่ะ ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะพี่เบิร์ตบอกว่าล่าสุดเลยวันนี้ข่าวเพราะเมื่อวานนี้เนี่ยเหมือนได้ข่าวมาว่าเสียชีวิตแล้วแต่วันนี้ล่าสุดเลยบอกว่าทราบว่ายังไม่ตายแต่ยังไม่มีใครเจอตัวหรือเจอศพ
ไม่เพราะพี่ชายเขาสงสัยว่าน้องเขาตายแล้วไงใช่ไหมเมื่อวานถ้าใครตามที่บอกว่าโดนจับแก้ผ้าแล้วโยนเข้าไปในห้องเย็น
ใช่ ใช่ก็คือมีข่าวมาด้วยใช่ค่ะแต่ก็มีข่าวมาด้วยว่าเสียชีวิตแต่เมื่อวานจำได้ไหมคะที่บอกว่ามีมีเสียงน้องส่งมาหาคุณแม่บอกว่าเนี่ยยังทำงานอยู่นะก็เลยสงสัยว่าตกลงเสียชีวิตแล้วหรือยังนะคะแล้วก็ล่าสุดอย่างที่บอกเนี่ยพี่เบิร์ตบอกว่าข้อมูลวันนี้เลยบอกยังไม่ตายแต่ยังไม่มีใครเจอตัวหรือยังไม่มีใครเจอศพนะคะเดี๋ยวอันนี้จะต้องมีการติดตามความคืบหน้าอยู่เรื่อยๆ
ทำยอดไม่ได้ อ๋อใช่ใช่
ว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
ก็คือห้าคนนี้ที่แจ้งมาว่าที่ตกค้างจากชุดที่แล้วที่ออกมา ออกมาไม่ได้แล้วก็สองในห้าคนนี้มี มีสองคนที่อยู่ในตึกเดียวกันกับ น้องสุดาที่เสียชีวิตแล้วก็ โตโต้ แล้วก็ พิกัดเดียวกันที่น้องเอาไปเห็นเพื่อนเขาเขาบอกว่าต้าเป็นเพื่อนเขาเขาก็เห็นต้าตายที่ชัยธงด้วยที่ที่บอกที่เคสต้าที่บอกเป็นหนึ่งในหกแล้วศพหายไปอ่ะเนี่ยสองคนเนี่ยจะเป็นพยานสำคัญให้กับคดีเรื่องพวกนี้มากๆครับใช่ครับก็ออฟฟิศเนี่ยที่บัวไลเนี่ยมันจะมีออฟฟิศอีกอีกจุดหนึ่งที่ชัยธงชายแดนเวียดนามครับแล้วก็ก็จะมีการโยกไปโยกคนไปโยกคนมาอย่างเงี้ยครับแล้วลักษณะเขาทำแบบนี้ตลอด ใช่ครับล่าสุดเนี่ยเขาถูกส่งจากชัยธงตอนแรกอะที่ถามเขาเบื้องต้นก็คือเขาอยู่ที่ ชัยธงตอนเขาเห็นเหตุการณ์ต้าถูกซ้อมเสียชีวิตแล้วเขาก็ถูกย้ายมาที่ ที่บัวไลแล้วก็มาเจอ
อ่ะพอพอพอหลีเสียงก่อน ประเด็นก็คือเดี๋ยวจะงง <coughs> เอาเอาคนเสื้อสีชมพูก่อนก็คือคนนี้เอาค้างภาพเสื้อสีชมพูไว้นั่นก็คือทางด้านของ
โตโต้
โตโต้เอางี้ประเด็นหลักโตโต้ยังไม่ตายคนที่โดนช็อตไฟแต่ทั้งหมดนี้เดี๋ยวต้องหาตัวให้เจอก่อนเพราะเมื่อวานนี้ครอบครัวคิดว่าตายแล้วจนกระทั่งเจอแชทว่าทักมาหาญาติแต่ก็แน่ใจแล้วแต่ก็ยังไม่แน่ใจหรอกว่าไอ้ที่มีการทักมาหาแม่เนี่ยคือมันคือโตโต้เองหรือมันคือสแกมเมอร์สวมรอยแต่เอาแหละถ้าฟังจากพี่เบิร์ตคือ
ค่ะ อืม ค่ะ
ยังไม่ตายส่วนที่พี่เบิร์ตกำลังพูดต่อมาเนี่ยคือวันนี้อ่ะเปิดภาพห้าคนที่นั่งรถกระบะมาหน่อยคือวันนี้เนี่ยเราได้มีการไปควบคุมตัวมาอีกห้าคนหนึ่งในห้าคนเนี่ย ที่ถูกเอาตัวมาดันไปรู้จักกับคนที่ตายในเขมร
ใช่ค่ะ
ก็คือน้องอีกคนหนึ่งคือน้อง
น้องต้า
น้องต้าอ้าว
แล้วก็น้องสุดา
มีภาพน้องตามาหรือเอ่อน้องต้ามาหรือยัง อ่ะถ้ายังไม่มีเปิดเต็มจอก่อนจบโตโต้แล้วฮะอ้าวเอาโตโต้ออกไป นี่และนี่คือน้องต้าอ๋อที่ว่าไปทำแล้วห้อยบัตรคนจีนอยู่บนตึก
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วสุดท้ายเห็นบอกว่า
โดนช็อตไฟฟ้า
โดนช็อตไฟฟ้าแต่เอาศพกลับมาไม่ได้
แล้วก็เสียชีวิต ใช่คุณแม่บอกไม่มีเงินอยู่คนเดียวอะค่ะที่บอกว่าอยู่คนเดียวลำบากบอกบอกเออในส่วนของพ่อน้องต้าพ่อน้องต้าก็ไม่สนใจอะ
นี่ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
สุดท้ายบังเอิญว่าวันนี้ไปช่วยมาห้าคนไทย
ค่ะ
หนึ่งในนั้นดันรู้จักกับน้องต้าซึ่งศพยังเอากลับมาไม่ได้และกำลังสงสัยว่าศพโดนทำลายไปแล้ว
ใช่ ใช่
คุณผู้ชมเชื่อไหมคนนี้ชื่อกล้องปรากฏว่ากล้องเล่าเรื่องความหาลือโหดให้ฟัง คือเราก็ไม่รู้จะเตือนไงนะบางทีเราไม่อยากเตือนแล้วนี่พูดจากใจเลยว่าเพราะเตือนไปพวกคุณก็ยังจะแหกด่านออกไปเขมรแสดงว่าคุณพร้อมจะไปเป็นสแกมเมอร์หลอกคนหรือไม่และหลอกใครมันก็หลอกคนไทยเนี่ยแหละปรากฏที่เจ้าตัวโชว์ให้ดูว่าเวลาตัวเองโดนตีเนี่ยโดนช็อตมันเกิดอะไรขึ้นเอางี้ถามว่ากล้องไปได้ยังไงอันที่หนึ่งกล้องเคยติดคุกหลังจากออกจากคุกกล้องไม่มีเงินพอกล้องไม่มีเงินเสร็จปั๊บกล้องไปเปิด Facebook กล้องเจอรับสมัครเงินเดือนดี สามหมื่น ก็เลยไปไปเสร็จกล้องอ้างว่าโดนหลอกพอไปถึงเสร็จสับปุ๊บก่อนที่จะข้ามไปเนี่ยนะฮะกล้องบอกว่าพอไปถึงสระแก้วปรากฏว่ามีผู้ชายแต่งตัวเหมือนเจ้าหน้าที่ตำรวจมารับ และหลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะผู้ชายคนนี้เนี่ยมีการเอาปืนจี้หัวเขา โดยการเอาปืนจี้หัวครั้งนี้เนี่ยนั่นก็คือการบังคับเขานี่คือก่อนจะไปเจอกับน้องต้านะนี่ที่ไปที่มาเรื่องมันมาอย่างนี้ถูกเอาปืนจี้หัวหลังจากนั้นเขาถูกข้ามไปที่เขมรไปอยู่ที่ฐานสแกมเมอร์บาเวตถูกบังคับอันต่อมาก็คือพิมพ์ดีด
ใช่ ค่ะ
ยี่สิบสี่ คำต่อนาทีโดยถูกบังคับให้ทำพิมพ์ดีดเพื่อจะหลอกเหยื่อคนไทยโดยให้ซื้อสินค้าอุปโภคซึ่งไม่มีจริงทำเหมือนกับหน้าม้าว่าเนี่ยรวยแล้วก็สั่งซื้อสินค้าใช่ไหมแล้วก็หลอกโอนสลิปไปให้คนไทยดู โดยเบื้องต้นถูกให้ทำเป้าเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะโดยการเหมือนลวงให้รักด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ โดยหลอกคนไทยอ่ะ เห็นบอกยอดที่ต้องทำห้าแสนใช่ไหมฮะ
ถึงล้านหนึ่งค่ะ
ถึงล้านหนึ่งสุดท้ายเจ้าตัวทำไม่ได้แล้วเขาบอกเลยว่าตอนที่เขาทำไม่ได้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเจ้าตัวอ้างบอกว่าตอนนั้นผมเจอกับต้าด้วยเลยรู้ว่าต้าก็โดนโดนซ้อมเหมือนกันถูกไหมฮะ
ใช่
แล้วต้าคือคนที่ถูกซ้อมหนักมากเข้าห้องดำตัวเองจำภาพสุดท้ายของต้าได้คือยกมือขอความช่วยเหลือวันรุ่งขึ้นต้าไม่กลับมาแล้วส่วนตัวเขาเองจะถูกล็อกกุญแจมือถ้าทำยอดไม่ได้แล้วช็อต นี่ฮะหรือหนักไปกว่านั้นของเขาก็คือถูกไม้เบสบอลตีโหแสดงว่าต้าโดนหนักจริงๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
คือที่มันน่าสงสารจะเอาละต้าจะโดนหลอกหรืออะไรแต่ตอนนี้ร่างต้าหาไม่เจอนะฮะแล้วเขาคือคนที่เห็นร่างน้องต้าเป็นคนสุดท้ายส่วนเขาก็โดนช็อตโดนไม้เบสบอลตีเห็นบอกว่าอีกอันหนึ่งคือมันเอากรรไกรเนี่ยนะฮะตัดผิวหนังหรือไม่ก็ตบเตะต่อยเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เขาเจอเป็นประจำล่าสุดเขาส่งภาพหลักฐานให้เราดูด้วยว่าตึกที่เขาอยู่ตึกไหนทีมงานเปิดคลิปหน่อยฮะนี่น่าจะเป็นตึกที่ต้าโดนโดนโดนซ้อมจนตายเนี่ยตึกที่บาเวต
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้ยังพอถ่ายภาพเอาไว้ได้เดี๋ยวรอเขาหาคลิปแป๊บหนึ่งนะเขาส่งหลักฐานมาให้ดู
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกนี่นี่ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ไม่อันนี้เป็นภาพบาเวตจากมุมสูง
ใช่ค่ะ เป็นฐานที่ที่บาเวตภาพมุมสูงฐานสแกมเมอร์ที่บาเวตกัมพูชา อันนี้บาเวตจะอยู่ฝั่งที่ติดกับเวียดนามนะคะ
นี่ อ่าเอาเต็มจอเลยก็ได้ครับนี่คือจะหนีไปไหนได้ว่าเมย์มันไม่มีบ้านคนเลยเนาะ
ใช่
เนี่ยฮะแล้วรู้สึกมันจะมีคลิปอีกอันหนึ่งมั้งทีมงานเดี๋ยวดูดีๆหน่อยมีคลิปสั้นๆอีกตัวหนึ่ง
ใช่
สามวิหยุดเป็นภาพนิ่งก็ได้รู้สึกมันจะเป็นตึกที่พวกเขาเนี่ยเคยอยู่สุดท้ายกลายเป็นว่าคนนี้กลับมานะวันนี้แล้วกล้องก็เลยรู้ว่าน้องต้าน่าจะโดนตีตายไปแล้ว
ใช่ แต่จริงๆ นอกจากต้าเขาไปเจอทั้งสุดาและโตโต้ที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ
เอาเหรอ
อันนี้เจอต้าที่เจอฐานสแกมเมอร์ที่บาเวตแต่ตอนหลังเนี่ยเขาถูกย้ายไปที่บัวไรปอยเป็ดกัมพูชา ซึ่งอยู่ติดกับอรัญญประเทศสระแก้ว อันนี้จุดนี้แหละเป็นจุดที่สุดาน้องผู้หญิงชาวกัมพูชาถูกไฟช็อตตาย แล้วก็เป็นตึกที่โตโต้ที่หายไปตอนนี้ซึ่งยังไม่รู้มีชีวิตอยู่หรือเปล่าถ้าตามพี่เบิร์ตก็บอกยังมีชีวิตอยู่เนี่ยถูกซ้อมทรมานอย่างรุนแรง คุณก้องบอกว่าสุดาเนี่ยถูกทรมานอย่างโหดร้าย เพราะถูกสแกมเมอร์ช็อตด้วยไฟบ้านตาย ส่วนโตโต้ถูกลากเข้าห้องดำแต่ตอนนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมค่ะ แล้วคนที่ทำร้ายส่วนใหญ่จะเป็นคนจีน ไม่รู้ว่าบอสหรือพนักงาน แต่ถ้าใครหนีและถูกจับมีสองทางเลือก หนึ่ง ถูกขายตายที่ประเทศเวียดนามก็คือขายอวัยวะค่ะ สอง ถูกซ้อมอย่างทรมาน เพื่อเป็นเยี่ยงอย่างให้กับคนที่คิดจะหลบหนี ซึ่งคุณก้องเป็นคนที่หนีออกมาได้ แต่ถูกตั้งค่าหัว สองพัน ดอลลาร์ ก็คือคิดเป็นเงินไทย เจ็ดหมื่น บาทด้วยค่ะ
เดือนสามหมื่นมีค่าคอมให้ทุกเดือน ผมเลยถามว่าได้ข้ามไทยไหมเขาบอกไม่ได้ข้ามแต่ว่ามาถึงอรัญเดี๋ยวไปรับพอมาถึงอรัญเขาก็ จะมี คนแต่งกายเหมือนเจ้าหน้าที่พี่ พาผมไปตรงจุดข้ามแล้วทีเนี้ยผมเปลี่ยนใจผมบอกว่าผมไม่ได้ผมไม่ข้ามแล้วผมอยากกลับบ้าน เขาก็เอาปืนจี้จี้หัวเพื่อว่าจะให้เราข้ามถ้าเกิดว่าเราไม่ข้ามเขาก็จะยิงทิ้งตรงตรงนั้นเลยถึงตรงจุด เขาเทปพิมพ์กันนะครับ พอเขาเทปพิมพ์กันเสร็จแล้วก็ เอาผมขายต่อไปกับเพื่อน สองเอ้ยสามคนนี่พอเข้ามาเดือนที่สองเราเป็นงานละเขาก็เริ่มเข่งเริ่มมีเริ่มมีตบตีอะไรประมาณนี้ฮะเนื้องานแบบปั่นกลุ่มพี่คือว่านั่งปั่นกลุ่มคือซื้อของ ซื้อของจากลูกค้าอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็หลอกให้ลูกค้าโอนในกิจกรรมทำกิจกรรมโอนเข้ามาเรื่อยๆคือแบบว่าใครที่ทำยอดไม่ได้ ภายในเดือนนี้ทำยอดไม่ได้หรือประมาณสัก สองสามเดือนทำไม่ได้ก็คือโดนนะเป็นคนจีน แล้วก็บางทีก็คนจีนอ่ะจะบังคับคนไทยให้ช็อตกันเองอะไรประมาณนี้เห็นต้าครั้งสุดท้าย เมื่อเดือนกรกฎาคมยังดีอยู่คือคือแบบว่าก็เป็นเพื่อนกันนะคือยัง
ไม่ได้สะบักสะบอมอะไร
ไม่ครับแต่พอมาเข้าเดินเข้าเดือนใหม่ปุ๊บ หลังจากเดือนกรกฎาก็ เริ่มมีอาการ ช้ำเขียวหลังจากนั้นคือเขาหายไปแล้วผมก็เพิ่งรู้ว่าเขาตายก็คือโดนลากหัวบ้างโดนตบตีบ้างครับ ใช่ ก็คือโดนบางทีโดนจิกหัวไปเข้าห้องดำห้องดำนี่คือ
คุณผู้ชมครับนี่คือข้อมูลที่น่าตกใจมากๆแล้วก็ฝากไว้เป็นเยี่ยงเป็นอย่างกับคนไทยก็แล้วกันถ้าคิดจะไปอีกแล้วก็ไม่ต้องร้องให้ช่วยอันนี้พูดจากใจเพราะสุดท้ายเหมือนกับท่านเต็มใจให้เขาหลอกถูกไหมฮะก็เล่ากันทุกวันเนี่ยนะว่าอย่าไป
ค่ะ อืม ค่ะ
สองหมื่น สามหมื่น ก็ไม่ได้สุดท้ายมันจะเอาท่านไปสแกนหน้าแล้วท่านกลับมาก็กลายเป็นผู้ต้องหายกเว้นไอ้พวกเร็วๆสุดๆเนี่ยก็คือโดนสแกนหน้าเสร็จแล้วรู้ว่ากลับมากูโดนจับงั้นไปเป็นยกระดับต่อเลยหลอกต่อเลยเป็นหัวหน้าคุมตึกเมื่อกี้เนี่ยที่เหยื่อเขาเล่าให้ฟังก็คือว่ามันให้คนไทยช็อตคนไทยกันเอง